สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเดินทางเข้ามาในป่าลึกมากๆนะครับนะคิดว่าสิ่งที่พี่ๆจะได้เห็นใน EP นี้ต้องสนุกและก็คุ้มค่ากับการที่ผมเดินทางมาไกลขนาดนี้แน่นอน นะ กอลัม จะพามาทำอะไรนะวันนี้
เฮ้ย พามาหาพี่ชายแกอยู่คนเดียว มันเหงา
อยู่ในถ้ำใช่ไหมพี่ชายมึงอะ
เออ
กอลัมจะพาผมไปเยี่ยมพี่ชายของแกนะพี่ชายแกอาศัยอยู่ในถ้ำ เพียงคนเดียวนะครับอ๋อ
หลายปีแล้ว
นี่ผมให้อาวุธเด็ด ไว้กับ นี่นะ ชื่ออะไรนะลูกน้องลืมไปละ
บาบูน
<laughs> บาบูน <laughs> ผมให้อาวุธลับไว้กับเจ้าบาบูนเจ้าบาบูนเหน็บในกางเกงไม่ห่างเลยไหนบาบูนขอดูหน่อยอาวุธลับอ่ะ นี่ทุกคนไหนบาบูนชักออกมาให้ดูหน่อยได้ไหม บาบูนชักออกมาให้ดูหน่อย นะไหนมาดูใกล้ๆยื่นมาดูใกล้ๆนี่คมกริบพี่คมกริบ นะครับก็ให้บาลูติดตัวไว้นะมันชอบใหญ่เลย เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดินทางกันเลยดีกว่าพี่ไป
ไป
ป่าไผ่เยอะมากเลยนะล่ำตรงนี้
เออ
เมื่อกี้มดดำกัดโคตรเจ็บเลยระวังกันหน่อยนะ ลำใส่รองเท้าแล้วเท่อีกแบบ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบาบูนใจเย็น เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนนะ ไอ้นั้นพี่ชายเหรอล่ำ โอ้ทุกคนครับนี่คือพี่ชายไอ้กอลัมนะครับผม นะพี่ชายมันผมสั้นไล่ล่ำผมยาวนะ โอ้ ไปบาบูนไประวังนะ ล่ำขึ้นได้เปล่า มันจะขึ้นลำบากนิดหนึ่งนะตรงนั้นน่ะขึ้นระวังระวังหน่อยนะ ทุกคนครับสถานที่ตรงนี้ผมเคยมาแล้วนะครับผม เคยมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีพี่ชายกอลัมมาอยู่ด้วยไป ทางอันตรายมากนะทุกคนนะ ตกลงไปมีโอกาสที่จะโดนไม้เสียบนะครับ โอเค โอ้ บาบูนขึ้นได้เปล่า บูนขึ้นทางนี้ได้เปล่าเนี่ยทางนี้มันง่ายกว่าเนี่ย โอ้ บาบูนไปบูน บาบูนเดินไปข้างหน้าเลย ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงยังด้านบนแล้วนะครับผม นี่นะ เอาล่ำ
เฮ้ย
อยู่ไหนพี่มึง
อยู่นู่น
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ
มึงหาทั่วๆดิ
เจอแล้ว กูจะเกือบตกหน้าผาไปเรียกเขาออกมาดิ มึงมาหาเขาไม่ใช่เหรอ น่ากลัวมากทุกคนหน้าผาทั้งนั้นเลยถอยก่อนดีกว่า เข้าไปข้างในแล้วดู
เฮ้ย
มึงเข้าไปคุยเขาดิ
ให้กูคุยอะไรวะ
เอามาหาพี่กูพังมาหาพี่มึงแล้วมึงก็เข้าไปคุยดิ
เดี๋ยวไปหาฟืนไหม ต่อไฟ
ไม่กูอยากจะคุยกับพี่มึงก่อนทำความรู้จักเขาก่อนว่าเขาเป็นใคร
เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดกูนะ
มึงเข้าไปข้างในเลยเรียกออกมาเลยได้ป่ะ นี่คือพี่ชายกอลัมที่พัดพากกันมานานนะครับทุกคนครับ เหมือนเขากลัวคนหรือเปล่ากลัวคนเยอะหรือเปล่า ถ้าเขากลัวก็ปล่อยเขาเถอะล่ำปล่อยเขาเถอะ เฮ้ย พี่กอลัมใช่เปล่า แค่เนี่ย นะอ้อมีวิริยะอ้อมี กินข้าวกินข้าว
เอาเลยนะ
ออกมาข้างนอกไหม
เลยป่ะ
เขาไม่ยอมออกมานะครับเหมือนว่าจะกลัวนะครับทุกคนไม่เป็นไรเราอย่าไปตื้อเขาเยอะ โอเคปล่อยเขาไป
แม่มาแล้วก็
ปล่อยเขาไป
แม่มาแล้วก็
ระวังระวังนะ บาบูน ระวัง บาบูนระวังนะระวังตกเหว โอ้ชิตชิต โอ้ควันขโมงพี่ควันขโมงมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้หมดเลย โอ้ชิต ใจเย็นใจเย็นอย่าแย่งกัน หักเลยล่ำหักกันได้แบบนี้ ทุกคนดูผักนี่เขาเรียกว่าผักหนามนะพี่นะเต็มไปหมดเลยยอดอ่อนๆเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไปทำกินด้วยนะครับ นี่นะดู ยอดอ่อนๆสวยๆเลยอ่ะ โอ้โหเต็มเลย เอา นี่เป็นไรอะเหมือนทำท่าเหมือนจะไม่สบายนะพี่นะเจ้าบาบูนนะครับ ล่ำใส่เข้าไปเลยวะ
แป๊บนึงเว้ย
<laughs> ทำไม ควันไฟมันเยอะใช่ไหม
เอา ใส่เลยนะ
นะ ใส่เลย ทุกคนดูก่อนวันนี้เมนูพี่สปาเกตตี้ครับ จัดแบบอิ่มๆอะ
ปาเกตตี้ปาเกตตี้
อะไรนะล่ำ
ไม่มีอะไร
ใส่เข้าไปหมดเลยเอาให้อิ่มๆวันนี้ พี่ชายมึงไปมุดอยู่ไหนแล้ววะล่ำหายเลย
ดูเลย
ไม่เป็นไรวะกลัวคนเหรอ โอ้ยังไม่ได้ทำความรู้จักเลยครับทุกคน น่าทำเหมือนดูทรงแล้วน่าจะกลัวคนมากๆเลยนะ แล้วก็มาหลบอยู่ในถ้ำเพียงคนเดียวด้วยนะครับ เหมือนจะไม่อยากส่งเสียงกับใคร
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวตอนนี้มาทำเมนูกันนะครับทุกคนครับไอ้ล่ำตื่นก่อนยังไม่ใช่เวลานอนเว้ย
โอ้
โอ้ย เทน้ำมันลงไปครับทุกคนครับ แล้วก็ โอ้ชิตชิต
ควันโคตรเยอะเลย
ล่ำเอาไฟทัดนะ มันจะตกหน้าผา
เอา
เช็ด โอ้ นี่อีก ใส่ลงไป ลงไป พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะนี่เส้นสปาเกตตี้ครับทุกคนครับ หมันหมานมันหมาน โยนลงไปปั๊บโอ้ชิตชิต โอ้
ร้อน
บาลูถือกล้องดีๆอย่าให้มันขยับ ไอ้บาลูอะไรล่ะ บาบูน ใส่ลงไปทุกคน ชิต โอ้โหน่ากินแล้วครับทุกคนครับ นะ เชฟกระทะห้าง ฮะเชฟกระทะอะไรนะล่ำ
เชฟกระทะกอลัมไง
<laughs> เชฟกระทะกอลัม ไอเชฟกระทะห้างนี่ดังเลยนะพี่นะเขาบอกมันเขาดังเพราะว่ารายได้เดือนละล้านนะเขาบอก นะแต่ของผมนี่เอารายได้เดือนละหมื่นให้รอดก่อนนะครับทุกคนครับ บางเดือนก็ไม่แตะหลักหมื่นนะครับผม จัดลำจัด
กินได้แล้วอร่อย
โอเคไปกินกลางน้ำเลยไหมล่ะ ไปกินกลางน้ำเลยไหมล่ะ โอเค
ไป
เดี๋ยวมึงเรียก
อยากลงน้ำแล้วร้อน
ร้อนมึงเรียกพี่มึงเอามาก่อนพี่มึงให้มันมากินด้วยกันหน่อยดิ อยู่ไหนอยู่ข้างบนนู้นเหรอ
เยอะเยอะ
อ่ะเดี๋ยวเรียกพี่มาเดี๋ยวกูกับบาลูนจะยกไว้ข้างล่างโอเคไหม
โอเค
ไป เอา ไปก่อนเลยร้อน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 นะบาบูนเอาไปก่อนเลย โอเค ก่อนนะตรงนี้เอาไปนะบาบูนนะ เอา รับพี่มาแล้ว
ลงมา
จะมาเหรอ
มาแล้วไปเลย
บนของติดไม้บาบูน ระวังนะ ไม่ไหนแล้วบอกว่า ทุกคนเลย ไม่เป็นไร ตายแล้ว
ไอ้พวกคุณช่วยได้วะ ไปเลยนะ
โอ้ฝุ่นเข้าตากู ลองฝุ่นเข้าตา ปล่อยเลยนะปล่อยเลย เก็บเชือกไว้ด้วย บาบุญไม่เป็นไร
พวกคุณ
มาละมาละพี่ชายมาละก็ล่ำ มาเรียกพี่มาได้ล่ำโอ้
เกลียว เกลียว
มา โอ้ทุกคนครับวันนี้เรามาโซโล่กันตรงนี้เลยนี่ ล่ำน้ำมันจะเข้าอ่ะบาบุญจัดการ
อะไรวะ
โอ้
ได้
มัน มาเลยเรา จัด เลยเลย โอ้อร่อยเลยทุกคน อร่อยมากครับ น้ำตกเสียงดังมากเลย ทุกคนครับตอนนี้พวกเรากินกับข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหผมมาเจอผักกูด สวยงามมากพี่ยอดกำลังน่าทานเลยนะครับนะผมจะเก็บเอากลับไปฝากแม่นะให้แม่ผัดผักกูดกินกันผมทุกคนดู ป๊าบพี่จ๋า นี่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  นี่ เยอะมากนะครับ นี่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 ล่ำถือกล้องดีๆนะ แล้วพี่ยังไปไหนละ
อยู่ข้างล่างนู่น
เหรอ โหนี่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  เอ้า
มึงอยากเจอผีพายไหม
ผีพาย
เออ
มีด้วยเหรอที่เนี่ย
มันมีแอ่งน้ำลึกอยู่ที่หนึ่ง
แอ่งน้ำลึกเหรอ
เออมันเป็นผีพาย
แล้วมีผีพายอยู่ในแอ่งน้ำลึก
ใช่
แล้วมึงรู้ได้ยังไงว่ามันมีอยู่
พี่กูบอก
ทำไมมึงจะให้กูลงไปเหรอ
เออ
เดี๋ยวเก็บผักกูดเดี๋ยวพากูไปดูใช่ไหม
เออ
อ่ะ ไอ้ที่ บ่อเนี่ยนะ มันลึกแค่ไหนอะ
มันเป็นผีพาย ตรงนี้มันเป็นบ่อผีพาย มันโหดมาก ถ้ามึงอยากลองลองเข้าไปดูดิ
บ่อเนี่ยนะ ไอ้บาบู แพนกล้องดู มาแพนกลับมา ทุกคนครับ บ่อตรงนี้กอลัมบอกว่าเป็นบ่อที่มีผีพายนะครับผม
ผีพายบ่อนี้โหดมาก
ดูจาก โหดมาก
ไป
ดูจากลักษณะแล้ว เป็นบ่อที่น้ำลึกแล้วก็กว้างมากเลยนะ ผมจะลองเข้าไปดู ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรนะครับผมเป็นคนที่กั้นหายใจในน้ำได้นานพอสมควรอยู่นะครับทุกคน แล้ว ถ้ากูไม่ได้กลับขึ้นมานะเกิน20 นาที ไม่ใช่20 นาที20 วิมึงลงไปงมกู ใช่ไหม บาลูถือดีๆนะบาบู
บาบู ไม่ใช่บาลูน บามึงคืน เดี๋ยวกูจะลองลงไปพบ ว่ามันอยู่ยังไงแค่ไปบาบูน ไป มึงไม่อยากให้กูลงไปเหรอ มึงกลัวกูตายเหรอ เออ กูรอดูมันสักพักใช่ไหม ไม่มันจะเป็นไปวะ เฮ้ยมันมาจังวะ ทำไมมันยังไม่ขึ้นมาอีกวะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวกูไอ้
ไอ้เหี้ย
ไป เชื่อกูยัง เชื่อกูยัง
ขึ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยกันเอาจากนี้ก่อน ทุกคนครับตอนนี้ผมออกมาจากน้ำแล้วนะครับ ตอนที่ผมกระโดดเข้าไปเนี่ย มันรู้สึกว่า เหมือนจะมีอะไรดูดผมเข้าไปในรูในอุโมงค์สักอย่างหนึ่งนะพี่นะผมก็ลองมุดเข้าไปดู ผมว่ากะว่าจะมุดลงไปดูไม่ลึกนะครับ มุดเข้าไปดูหน่อยเดียวทีนี้ขาผมไปติดกับรากไทรครับผมไปติดกับรากต้นไทรมันดึงขาผมไว้ นะครับไม่มีผีไม่มีสางดึงหรอกรากต้นไทรดึงขาผมพี่ นะครับ ก็กว่าผมจะมุดออกมาได้โอ้โหเกือบตายพี่รากต้นไทรจะเอาผมไปกิน นะครับผีพายไม่เจอเจอรากต้นไทร มันจะเอาชีวิตผมไปแล้ว นะ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามีจริงหรือไม่จริงอ่ะไอ้ผีพายอ่ะนะก็อาจจะมีก็ได้ตอนกลางคืนอ่ะที่พี่ชายกอลัมเห็นอ่ะใช่ไหมล่ำ
ใช่
เอาละพี่ชายมึงเอาไงอ่ะปล่อยไว้ตรงนี้เหรอ
เออ
เขารักอิสระใช่ไหม
เออ
ทุกคนครับนี่นะก็ผมจะเดินทางออกจากตรงนี้แล้วนะครับ ขอกลับไป รักษาตัวแป๊บหนึ่งพี่นะครับโอเคคลิปนี้คงมีเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อะไรวะบาบูน ฮะ อยากเข้ากล้องเหรอ นี่มีดพกที่ผมให้บอกอ๋อไม่ใช่ นี่ อันนี้ อ๋อคนละอันกันใช่ไหมขอโทษทีนี่มีดพกที่ผมให้บาบูนนะครับผมมันชอบใหญ่เลย <laughs> โอเคพี่ลากันไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าโอเคครับ